ตัวนี้มาจากกรงอื่นนะคะ ไอตัวนี้อยู่กับแม่ แม่เขาอยู่ตรงนี้ เจอกัน โอ้ยไม่เคยเจอกัน ซุกกันใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ก็ นิ่งเลย ไอ้กระดุกกระดิก อันนี้เป็นเด็กอยู่นะคะ อันนี้2 เดือนกว่านะคะ อันนี้กี่วันแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงเดือนเลยมั้งเนี่ย เนี่ยอ้วนมากเลยค่ะ เหลือลูกอยู่ตัวเดียว ไอ้หัวเห็ดครับ หัวบานค่ะ ดูเพศยังไม่ชัดเจนเลย ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะคะ ตอนนี้ แต่ตัวนี้ตัวเมียนะคะ2 เดือนกว่า โอ้อ้วนมากเลย จับ นานๆไปจับเธอทีเดี๋ยว โอ้โห อ้วนตุ๊บเลยหนักมากเลย นะคะ อันนี้ น่าจะตื่นอยู่ไม่เคยออกจากกรง <laughs> กรงเขาจะอยู่นู่นกรงใหญ่นะคะ อันนี้อ๋ออันนี้ตื่นเต้นไหมลูก เจอเพื่อนใหม่ ผิดกินผิดกินนุ่นแม่เขา หาแม่ลูก หาแม่ค่ะ อาหารเกลี้ยงหมดเลยนะคะ ตอนเช้ามานะคะ อาหารเกลี้ยงหมดเลยนะคะ กินเก่งมากเลยค่ะนะคะ ไม่ว่ากรงไหนคือหญ้าหมดอาหารเม็ดหมด นะคะ เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ กลับบ้านครับ กลับบ้านค่ะ อันนี้ตัวเมียนะคะ เอาไว้ขยายพันธุ์ครับ กลับบ้านครับนะคะ สัตว์เลี้ยงแบบบ้านๆสัตว์เลี้ยงซอกกราวนะคะ แม่เขาตัว แม่เขาจะ ใส่หมวกกันน็อก นู่น หลังสุดอันนั้นแม่เขา แต่ไม่เหมือนแม่เลยน่าจะได้พ่อนะคะ อันนี้พ่อเดิม แต่ว่าพ่อใหม่นี้ยังไม่เจอยังไม่มี คุณยายทวดจ้า นี่ต้นตระกูลของแกสบี้เลยค่ะนี่ <laughs> ครอบครัวใหญ่ค่ะ บ้านนี้ครอบครัวใหญ่ค่ะ ตัวไหนท้องก็จะจับออกนะคะคือตัวไหนท้องใหญ่ก็จะ แยกให้เขานะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แยกเลยนะคะ นะคะ ตัวนี้6ตัวค่ะ ครอบครัวใหญ่ค่ะกรงนี้จ้า